เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ วิท Channel ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับหรือเรื่องจริงเนี่ยที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับตัวละคร higuma ครับซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาเจอกันอีกในคลิปต่อๆไปแต่ถ้าหากตัวผมได้พูดข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ โอเคครับผมอย่างแรกเราก็มาเริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานของตัวละครนี้กันก่อนเลยครับ higuma นะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรและวันเกิดของเขาคือวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ส่วนกรุ๊ปเลือดนะครับก็คือ X โดยในตอนที่เขาปรากฏตัวมาครั้งแรกในวันพีชฉบับมังงะบทที่หนึ่งนะครับตัวของ higuma มีอายุได้ สี่สิบหก ปี ซึ่งสถานะปัจจุบันของเขานะครับก็คือเสียชีวิตไปแล้วจากฝีมือของเจ้าทะเล โดยตัวของ higuma นะครับคือโจรภูเขาที่เข้ามาหาเรื่องพวกแชงคูสในตอนที่พวกแชงคูสนะครับพักอยู่ที่หมู่บ้านฟูซาซึ่งเขานะครับก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้แชงคูสเสียแขนข้างซ้ายไปจากการเข้าไปช่วยเหลือ luffy จากเจ้าทะเลครับ สอง ในการจัดอันดับตัวละครยอดนิยมของการ์ตูนวันพีซเพื่อฉลองบทที่ หนึ่งพัน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากตัวละครทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัว ตัวของ higuma นั้นอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับ สาม ก่อนที่ตัว higuma จะเสียชีวิตนะครับ ตัวของเขามีค่าหัวอยู่ที่ แปด ล้านเบลีครับ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอิสบูที่อยู่ประมาณ สาม ล้านเบลี และสาเหตุที่ตัวเขานะครับถูกตั้งค่าหัวจากกองทัพเรือนั่นก็เพราะว่าในช่วงที่ higuma เป็นโจรภูเขา เขาได้ทำการสังหารผู้คนไปมากกว่า ห้าสิบ คนนั่นเองครับ สี่ จากการที่ตัวของ higuma นะครับมีค่าหัวอยู่ที่ แปด ล้านเบลี ถ้าตัวเขาถูกกองทัพเรือจับและส่งไปยังคุกนรกอิมเพลดาว ตัวของ higuma เนี่ยจะถูกส่งไปยังเลเวลหนึ่งครับ ห้า ตัวของ higuma นะครับเป็นโจรภูเขาคนแรกที่ปรากฏตัวมาในการ์ตูนวันพีซครับ โดยเขานะครับปรากฏตัวครั้งแรกมาในวันพีซฉบับมังงะบทที่หนึ่งและปรากฏตัวมาในอนิเมะตอนที่สี่ครับ หก ตัวละคร higuma นะครับมีความคล้ายคลึงกับตัวละครอาโกโทกิที่ปรากฏตัวมาในภาคอาราบาต้าครับ โดยพวกเขาทั้งสองนะครับมีอาชีพเป็นโจรเหมือนกัน และทั้งคู่นะครับทำหน้าที่เป็นตัวร้ายหลักในฉากการย้อนอดีตวัยเด็กของตัวละครหลักครับ อย่างตัว higuma นะครับเขาเนี่ยก็เป็นตัวร้ายหลักในฉากการย้อนอดีตวัยเด็กของ luffy ครับ ส่วนตัวอาโกโทกิเนี่ยเขาก็เป็นตัวร้ายหลักในฉากการย้อนอดีตวัยเด็กขององค์หญิงวีวี เจ็ด จากวิวัฒน์การข้อมูลของตัวละคร higuma นะครับตัวเขาเนี่ยมีอาหารโปรดอยู่ สาม อย่าง ได้แก่เหล้าสาเก ผักภูเขา แล้วก็เนื้อหมีครับ แปด ชื่อ higuma ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ มันแปลว่าหมีสีน้ำตาล เก้า ผู้พากย์เสียงภาษาญี่ปุ่นให้กับตัวละคร higuma ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือคุณยูกิมาสะคิชิโนะ ซึ่งเขานะครับเป็นคนเดียวกับที่พากย์เสียงให้กับตัวละครเถาไปไปจากการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และอูโอซุมิจากการ์ตูนสแลมดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ
海賊、まだこの村にいたのか。ずっと村の拭き掃除でもしてたのか。
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลแล้วก็เรื่องจริงเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับตัวละคร higuma ครับซึ่งถ้าหากตัวผมนะครับได้พูดข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปเนี่ยก็ต้องขอกล่าวอภัยด้วยจริงๆครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับมีคำแนะนำอะไรให้ผมเนี่ยสามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยครับทางผมเนี่ยจะเอาไปปรับแก้ใช้ในการทำคลิปต่อๆไปรวมถึงทางเพื่อนๆนะครับถูกใจคลิปนี้ผมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของผมไปด้วยนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้กลับมาเจอกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ทางผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ